เขากวักมือเรียกผมนะ
มาเล่นน้ำด้วยกันสิ ไม่ชอบเหรอ
เฮ้ย อะไร ทำไรอะ ทำไร เฮ้ย ปล่อย ปล่อยกู สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับทุกคนครับ ผมเนี่ยก็จะขึ้นไปหาผีป่านะที่น้องมอสเนี่ยเจอนะครับพี่ๆ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เดินเข้ามาอยู่ในป่านะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องเดินตามห้วยไปนะครับพี่ๆครับ ก็น้องมอสเนี่ยช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับพี่ๆครับ ผมก็เลยมาคนเดียวเลยนะ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจออย่างที่น้องมอสเจอหรือเปล่านะครับ ที่น้องมอสเจอเนี่ยยังแบบสาวป่าเนี่ยยังสาวอยู่นะทุกคน ยังไม่แก่นะครับพี่ แล้วก็ลงมาเล่นน้ำนะครับ ลงมาเล่นน้ำคนเดียวนะครับพี่ๆครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะลองมาพิสูจน์ดูนะว่าผมเนี่ยจะเจออย่างที่น้องมอสเจอหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เนี่ยก็บรรยากาศตอนนี้ก็อบอ้าวมากเลยนะ เหมือนฝนจะตกนะครับ ไอตอนที่ผมเดินเข้ามาเนี่ยผมนะครับได้ยินเสียงฟ้าเนี่ยร้องนะ ร้องดังมากเลยนะครับพี่ ก็โอเคทุกคนครับ เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางไปเลยดีกว่าก่อนที่มันจะฝนตกนะครับผม ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับผม ไปครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะต้องเดินตามห้วยนี้ไปนะครับ น้องมอสเนี่ยก็ได้บอกเส้นทางผมไว้แล้วนะพี่ๆ ก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนฝนเนี่ยจะตกเลยนะครับ โอ้พี่ๆดูน้ำ โหน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับพี่ๆครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยน่าจะไหลมาจากบนเขานะครับทุกคน โหเย็นมาก ไม่รู้ว่ามีปลาหรือเปล่านะครับ ก็ผมรู้สึกว่าป่าแถวนี้เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ ป่าบริเวณแถวนี้เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากนะพี่ๆ แล้วก็นี่ ไม่รู้ว่าต้นชนิดเนี่ยใช่ผักกูดหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีใบบอนด้วยนะทุกคน ใบบอนนะครับ นี่เป็นใบบอนป่านะครับ เดี๋ยว เหมือนผมเจออะไรบางอย่างนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นต้นอะไรนะครับ แปลกลูกตามากเลยอะ นี่นะพี่ๆ นี่ ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะครับ มันมีลูกด้วยนะ นี่ โหยตรงนี้เต็มเลยพี่ๆไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะครับ นะพี่ๆ FC นะครับ ท่านใดรู้นะก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ขึ้นเยอะมาก นี่ตรงนี้ก็มีนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะทุกคน ส่วนต้นชนิดนี้เนี่ยน่าจะเป็นต้นเต่าลางนะครับ แต่ว่าต้นเต่าลางชนิดเนี่ยมันยังเล็กอยู่นะครับ มันยังไม่โตนะ ดูทุกคนดูตรงนี้เยอะมากนะครับ ก็พี่ๆท่านใดเข้าป่าแล้วเจอต้นเต่าลางนะ ก็สามารถที่เราจะเอาไปทำแกงได้เลยนะครับ ผัดกับมาม่านี่อร่อยเลยนะทุกคน ไป ตอนนี้เนี่ยทุกคน ผมเจอใครไม่รู้นะ ผิวเนี่ยขาวมากเลยนะครับพี่ๆเฮ้ย ไม่รู้ว่าใช่สาวป่าหรือเปล่านะครับ ที่น้องมอสเจอนะ ก็น่าจะถึงแล้วนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีกองไฟอยู่กองหนึ่งเลยนะครับ โอ้โห ทุกคน ผิวท่านเนี่ยขาวแล้วก็สวยมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่า เขาเนี่ยคือใครนะพี่ๆก็ผมบอกได้เลยนะว่าไม่น่าจะเป็นองค์หญิงนะครับ เพราะว่า องค์หญิงที่ผมเจอเนี่ย ท่านเนี่ยจะใส่ผ้าถุงนะครับ ทุกคนเหมือนเขากวักมือเรียกผมนะ สวัสดีครับโหพี่ ผมไม่ทราบนะครับว่า เขาคือใครนะ ผมว่าไม่น่าจะเป็นคนแน่นอนนะครับ คนบ้าอะไรจะมาแก้ผ้าเล่นน้ำในป่าคนเดียวแบบนี้นะครับพี่ๆเมื่อกี้เนี่ยเหมือนเขาเนี่ยกวักมือเรียกผมด้วยนะเจอไหมแล้วผมได้ยินเสียงใครตะโกนก็ไม่รู้นะเมื่อกี้ เสียงดังลั่นป่าเลยอะ มาทำอะไรที่นี่คนเดียวครับ คนสวยครับ มาทำอะไรที่นี่คนเดียวอ่ะ ไม่ยอมพูดคุยกับผมเลยนะครับพี่ๆ ผมเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่า เขาเนี่ยคือใครกันแน่นะ ผมการันตีได้เลยนะครับ ไม่น่าจะเป็นคนเมืองลับแลนะพี่ๆ เพราะว่าองค์หญิงที่ผมเจอเนี่ย ท่านนะอยู่ในเมืองนะครับ แล้วก็ท่านเนี่ยจะใส่ผ้าถุงเนี่ย สีชมพูนะพี่ๆนะ จะไม่ทำแบบดูดิ โหพี่ๆเหมือนเขาอ่อยผมเลยนะครับ เดี๋ยว ผมเนี่ยขออนุญาตตั้งกล้องแล้วก็จะลองเข้าไปคุยกับเขาดูนะ แป๊บนึงนะเมื่อกี้ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะตั้งกล้อง เดี๋ยว ผมจะตั้งกล้องแถวนี้นะ มาทำอะไรที่นี่คนเดียวอะครับ ใช่คนหรือเปล่าอะ นิ่งเลยนะทุกคน ไม่ยอมพูดคุยกับผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเข้าไปหาดูนะพี่ๆว่าเขาเนี่ยคือใครมาทำอะไรที่นี่คนเดียวนะครับ ก็ในป่าเนี่ยอันตรายมากเลยนะ ผมไม่คิดเลยนะว่าผมจะมาเจอแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่องค์หญิงแน่นอน ไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกับที่น้องมอสเนี่ยเจอหรือเปล่านะครับ ก็วันนั้นเนี่ยน้องมอสนะขึ้นมาไม่รู้ว่าขึ้นมาทำอะไรนะแล้วก็เจอคล้ายๆกับผีป่านะสาวสวยนะครับพี่ๆไม่รู้ว่าผีป่าหรือเปล่านะครับ มาแก้ผ้าเล่นน้ำต่อหน้าน้องมอสเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปถามดูนะครับพี่ๆครับ มาทำอะไรที่นี่คนเดียวอ่ะ ฮะ ทุกคนเหมือนเขาเนี่ยจะอ่อยผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่เข้าไปใกล้ดีกว่านะ ทุกคนดู เขาทำท่าอะไรไม่รู้นะ มาเล่นน้ำคนเดียวนี้ไม่กลัวเหรอ ฮะ แล้วมาทำไมคนเดียวอะครับ เดินมาจากไหนอะ เรียนขึ้น ทำท่า ไม่อะทุกคนเมื่อกี้เนี่ย เขาอะบอกว่ามาเล่นน้ำด้วยกันไหมผมก็เลยไม่นะครับผมจะอยู่ห่างๆเขานะ โห แต่ว่า หน้าตาของเขาเนี่ยสวยมากเลยนะครับแล้วก็ผิวเนี่ย ขาวนะพี่ๆ แล้วมาทำอะไรที่นี่คนเดียวครับ เขาชวนผมเล่นน้ำนะพี่ๆไม่อะผมไม่เล่นนะ แล้วมาอย่างนี้ไม่กลัวเหรอคนเดียวอ่ะ อะไร ก็ ทุกคนครับก็ เขาทำท่าเหมือนจะพยายามให้ผมเนี่ยเล่นน้ำด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็จะไม่เล่นนะทุกคน ผมเนี่ยต้องอยู่ห่างๆนะครับ ผมต้องอยู่ห่างๆนะผมเนี่ยจะเข้าใกล้ไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเป็นคนแปลกหน้าเนี่ยเราต้องอยู่ห่างๆก่อนนะครับเราอ่ะจะไม่ต้องเข้าไปใกล้เด็ดขาดเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยอะไรทำไรอ่ะ ทำไร เฮ้ย เฮ้ยปล่อย พี่เฮ้ยปล่อยไปกู บ้า เฮ้ย พี่ๆเมื่อกี้เนี่ย เหมือนเขาเนี่ยกำลังจะถอดเสื้อผมเลยนะ บ้าเอ้ย ไม่น่าล่ะเมื่อกี้เนี่ย เขาเนี่ยอ่อยผมนะครับแล้วก็เดินมาหาผม เขาเนี่ยพยายามจะถอดเสื้อผมนะครับพี่ๆแต่ว่าผมเนี่ยจะไม่ยอมอ่ะ โทนได้ยินเสียงอะไรกรี๊ดไหม เสียงกรี๊ดเนี่ยดังลั่นป่าเลยนะครับพี่ๆ ได้ยินไหม เฮ้ย ดังมาจากไหนวะ เสียงกรี๊ดคล้ายๆกับเสียงผู้หญิงเลยนะครับ เมื่อกี้อะผมนะครับได้ยินเสียงคนเนี่ยตะโกนนะครับพี่ๆ เสียงกรี๊ดมันเสียงผู้หญิงเลยนะครับ โห เมื่อกี้เนี่ย น่ากลัวมากเลยนะ เขาอะพยายามจะถอดเสื้อผมนะ แต่ว่าผมอะดีนะที่ผมเนี่ยตั้งตัวทันนะครับ ไม่งั้นเนี่ยผมอาจจะได้มีอะไรกับเขาแน่ๆเลยนะ
มาเล่นน้ำด้วยกันสิ ไม่ชอบเหรอ
พี่ๆได้ยินเสียงไหม พี่ๆ เมื่อกี้เขากวักมือเรียกผมนะครับ ผมไม่ไปอะ
มาสิ
ผมไม่ไป ไม่ เจ้าคือใครอะ แล้วทำไมต้องทำกับข้าแบบนั้น
มา
ทุกคน แต่ว่าผิวของเขาเนี่ยขาวนะครับ ผมไม่ไป ท่านจะไปไหนก็ไปเลย ผมไม่ไปครับ
ไม่ไปเหรอ
ผมไม่ไป
ไม่อยากเจอของดีเหรอ
ไม่อะ ผมไม่เอา ลี ผมจะไม่เดินตามไปเด็ดขาดนะครับ พี่ๆ FC ก็เมื่อกี้เนี่ย เขาอะกวักมือเรียกผมนะครับ เขาอะพยายามเรียกผมนะเมื่อกี้ แต่ว่าผมเนี่ยจะไม่ไปเด็ดขาดนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย
มา มาไปด้วยกัน มานี่
ผมไม่ไป ทุกคนเขาพยายามเรียกผมให้เข้าไปนะครับ ผมไม่ไป โหไปพี่ เจอแบบนี้เนี่ยน่ากลัวมากเลยนะ ผมไม่อยากจะเชื่อนะว่าผมจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยคือใครนะครับพี่ FC ครับ ดีนะผมแบบ ผมจะไม่หลงเชื่อมันเด็ดขาดนะครับพี่ๆไม่รู้ว่าเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนร้ายหรือว่าเป็นพวกผีป่าอะไรประมาณนี้นะ ผมต้องคอย save ตัวเองนะในป่าเนี่ยเราต้องมีสตินะการเข้าป่า เจอไหมครับเขากวักมือเรียกผมอย่างเดียวเลยนะ เขาอะพยายามจะให้ผมเนี่ยตามเข้าไปนะครับพี่ โอเคทุกคนไม่เอาแล้วผมไม่อยู่ละ เดี๋ยวผมนะ จะรีบออกจากป่าแห่งนี้ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกับที่น้องมอสเจอหรือเปล่านะครับโหเมื่อกี้ ผมเกือบโดนมันปล้ำแล้วนะ ดู เขาพยายามจะอ่อยผมนะครับพี่ FC ไป ผมรีบออกจากที่นี้ก่อนเลยดีกว่านะครับ ไม่งั้นเนี่ยผมอาจจะเสร็จมันก็ได้นะ โอ้ยโอ้ย ลื่นมากทุกคน ไปรีบออกจากที่นี่เลยดีกว่า โอเคครับพี่ FC ครับตอนนี้เนี่ยผมนะครับก็ได้เดินออกมาจากเหตุการณ์ที่ผมเจอเมื่อกี้แล้วนะครับไม่รู้ว่า เขาเนี่ยคือใครกันแน่นะครับถ้าเป็น องค์หญิงจากเมืองลับแลนะครับท่านเนี่ยจะไม่ทำ พฤติกรรมแบบนี้นะครับพี่ๆแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยก็คือแบบน่ากลัวมากเลยนะครับ เขาอ่ะกำลังแบบพยายามจะอ่อยผมอ่ะอ่อยให้ผมเนี่ยเข้าไปหาแต่ว่าผมเนี่ยจะไม่ลงกลนะครับ <coughs> ผมจะไม่หลงกลนะพี่ๆเมื่อกี้เนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่าน่ากลัวมากเลยนะ โห เมื่อกี้ผมเดินไปดูอีกรอบหนึ่งแล้วผมไม่เจอนะไม่รู้ว่า หายไปไหนแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมนะครับก็จะ เดินทางออกจากป่าแห่งนี้ก่อนนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหก็ทุกคน ไม่รู้ว่าใช่ผีป่าหรือเปล่านะครับ โห ไม่น่าเชื่อนะว่าผมจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับน่ากลัวมากพี่ๆน่ากลัวกว่าที่คิดเลยอะ ดีนะที่ผมเนี่ย ตั้งตัวทันนะไม่งั้นเนี่ยผมอาจจะ โดนแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่าผิวของเขาเนี่ย ขาวมากนะครับพี่ๆแล้วก็หน้าตาก็สวยนะพี่แต่ว่าผมเนี่ยเจอไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเจอแบบ ไม่ชัดอะเพราะว่าผมอะบังหน้านะครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปบอกน้องมอสอีกนะว่า ใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะครับที่น้องมอสเนี่ยมาแล้วก็เจอนะครับพี่ๆ โห เมื่อกี้เนี่ย เขาเนี่ยพยายามจะถอดเสื้อผมนะเดี๋ยวทุกคน ผมเจออะไรไม่รู้ นี่ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรนะครับ เฮ้ย นี่ทุกคนขึ้นเยอะมาก ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่ากลิ่นมันเหมือนแบบ เห็ดไผ่ลวกเลยนะ ไม่เอาไปดีกว่าทุกคน ก็โอเคครับพี่ๆครับ ตกใจมากเมื่อกี้ ดีนะผมไม่หลงกลมันนะถ้าผมหลงกลมันนี่ผมอาจจะเป็นเมียมันแล้วก็ได้นะ ก็โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมนะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะ ก็ผมเนี่ยจะต้องมีสติกว่านี้นะดีนะที่ผมตั้งสติได้อะ มันพยายามกวักมือเรียกผมให้เข้าไปหานะครับ ถ้าผมเดินตามเข้าไปเนี่ย มีหวังอาจจะ ไม่รอดนะครับพี่ๆ โหดีนะที่ผมแบบ ทันมันนะครับ ก็ พี่ๆท่านใดรู้นะว่าเขาเนี่ยคือใครกันแน่ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมเนี่ยก็ แต่ว่าไม่ใช่ องค์หญิงจากเมืองลับแลแน่ๆนะครับพี่ๆอาจจะเป็นพวกผีป่านางไม้ประมาณนี้นะครับอาจจะแปลงกายเป็นสาวสวยแล้วหลอกล่อให้เราเนี่ยเข้าไปหานะครับเพราะในป่าในเขาเนี่ยสิ่งลี้ลับเนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับพี่ๆครับโอเคใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับผม ไปเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวเรารีบเดินทางกลับบ้านกันเลยดีกว่าครับผม